สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว หก แท่งก็อยู่สักประมาณ แปดพัน กว่าจุดนะฮะเมื่อวานนะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อกำลังจะเกิดการพักตัวที่เรียกว่า demand effective ก็คือยังไม่เดินทางต่อนั่นเองนะฮะผลปรากฏว่านะครับก็ยังไปไหนได้ไม่ไกลเลยทีเดียวนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้ยังบอกว่าขอพักตัวก่อนนะครับยังไม่เดินทางแล้วยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะหากจะลงนะครับเขาจะเป็นการแค่พักตัวของฝั่งขาขึ้นเท่านั้นนะฮะเรียนไปแล้วนะครับเรื่องการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะก็ไม่ ซีเรียสมากสำหรับโมเมนตัมระยะกลางเพราะว่าอันนี้มันเป็น time frame ที่ใหญ่นะเป็น time frame ที่ daily นะครับดังนั้นระยะกลางก็จะใช้เวลาในระดับหนึ่งนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับอาจจะมีแนวโน้มที่จะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนขนาดเป็น time frame ใหญ่นะฮะก็คือมีแรงซื้อนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ลดลงเท่านั้นนะก็คืออยู่ในแดนบวกก็คือฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็อาจจะลดลงบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเพราะเนื่องด้วยอาจจะติดด้วยแรง resistance เดิมหรือว่าเป็นแรงเอฟเฟกนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติของกราฟที่เดินทางแบบนี้นะครับเป็นหมึกจุดแบบนี้นะครับภายในเดือนเดียวเองนะครับสองวีก็ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวเมื่อในระยะไกลนะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางแล้ว หกสิบ กว่าแท่งนะครับก็อยู่สักราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดนะฮะเมื่อวานนะเราวิเคราะห์ตรงนี้นะครับบอกว่าเขายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าเป็น demand zone นะครับและมีโอกาสจะเดินทางได้อีกหนึ่งชุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับมีแรงซื้อในตลาดเยอะแล้ว period ที่จะเกิด demand zone นั้นก็ค่อนข้างจะ แคบนิดหนึ่งนะครับผลปรากฏว่านะครับก็ยังคงทรงๆอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังไม่ไปไหนไกลเลยทีเดียวนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับยังบอกว่ากึ่งกึ่งหนึ่งทั้งเปอร์เซ็นต์การขึ้นการลงเลยทีเดียวแล้วอยู่กึ่งกลางของ demand zone ดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้จะเข้าสู่กรอบที่เรียกว่า sideway หรือว่าเป็น pattern trend ขาขึ้นที่อยู่ปลายเทรนนะครับใครเรียนไว้แล้วนะครับระหว่างลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นต้นเทรนกลางเทรนและปลายเทรนดูยังไงนะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง time frame อันนี้อยู่บทที่สามยังจำกันได้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังหดตัวกลับหาศูนย์หรือว่าเป็นการพักตัวของฝั่งขาขึ้นอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเนาะเขาสร้างรูปแบบการเคลื่อนที่เป็นขาขึ้นมาค่อนข้างใหญ่แล้วนะเป็นเป็นเนินใหญ่ๆแล้วนะครับ ส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะครับเช้านี้อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและเกือบแข็งแรงแล้วเพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่ารอบ time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นในระยะใกล้อาจเกิดการพักตัวเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เป็น pattern trend ขาขึ้นที่อยู่ปลายเทรนนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นไม่ได้เกิดรอบสัญญาณนะครับเป็นการ break sideway ชัดเจนเลยทีเดียวเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้เราบอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหากเขาเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเขาจะเป็นลงเล็กๆเท่านั้นนะฮะเราให้กรอบก็คือ นะฮะแล้วแนว support เดิมนะฮะก็คือประมาณเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีเหลืองนะครับผลปรากฏว่าก็แตะเกาะแค่เส้นสีน้ำเงินนะครับยังไม่เดินทางไปไกลนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดหากแท่งนี้เป็นแท่งเขียวจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นหรือว่ายังคงกรอบ demand zone ปลาย trend demand zone ปลายเทรนก็เปลี่ยนไม่เยอะนะครับนะฮะใครเรียนไปแล้วนะครับว่าตอนนี้อยู่ปลายเทรนชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับก็มีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่อย่างน้อยนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้จะเป็นกรอบ sideway ซะมากกว่านะครับจากราคาปัจจุบันนะครับขึ้นไปทดสอบนะฮะแล้ว resistance เดิมก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดแต่จากราคาปัจจุบันนะฮะย่อตัวลงมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดก็จะกลายเป็นอ่า เอส แอล Zone นะครับดังนั้นลักษณะกรอบการลงทุนวันนี้ใน time frame นี้ก็อยู่สักประมาณ สามพัน จุดนะครับส่วนกรอบ Money Management ก็ดึงยาวนิดนึงอีกสักประมาณเอาประมาณ แปดพัน เก้าพัน จุดก็อยู่ที่อัตราความเสี่ยงอยู่ที่สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆในกรอบ sideway ใครจะเทรดใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงก็น่าจะวางแผนแบบนี้นะครับเรียนกันไปแล้วนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแล้วก็การวางแผน supply แล้วก็ demand zone นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้ชัดเจนเกาะกับศูนย์เป็น sideway ออกข้างค่อนข้างจะแข็งแรงเลยทีเดียวแต่ทำไม กราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีก็เพราะว่าตลาดนั้นนะครับมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ เช้านี้นะฮะแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและเหมือนจะแข็งแรงนะครับแต่ยังไม่ชัดเจนแค่มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเท่านั้นก็คือ สามสี่แท่งที่กำลังเกิดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงร่อยเรี่ยอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงไปทางอ่อนแรงซะมากกว่านะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นจะเป็น sideway ออกข้างนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมเป็นการจบรอบสัญญาณปลายเทรนด์ปลาย pattern trend ขาขึ้นชุดนี้ดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้นะครับการเคลื่อนที่ของ period หรือว่าการเคลื่อนที่ที่เป็น demand หรือ supply zone นั้นนะครับจะอยู่ในกรอบแคบๆนะ demand zone จะอยู่กรอบแคบนะครับหากจะเป็น supply zone เขาจะต้อง จบรอบ sideway นี้ก่อนนะครับตอนนี้เข้าสู่ในโหมด sideway ต้องจบ sideway ก่อนนะครับเขาถึงจะเป็น supply zone แต่ถ้าจบ sideway จะต้องดูการเคลื่อนที่ที่เป็น action ว่ามีโอกาสที่จะเกิดนะฮะ demand หรือ supply zone หรือว่าอยู่ในกรอบ sideway ต่อไปแต่โดยรวมลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างซะมากกว่านะครับในระยะใกล้เนาะจากความสัมพันธ์ระหว่าง time frame เราจะเห็นได้ว่านะครับ pattern นี้อยู่ปลายเทรนกำลังจะเกิดการเบรกอาจจะมีการย่อลงมาดังนั้นนะครับนะฮะกรอบการวางแผนของเราน่าจะอยู่ต่ำสุดน่าจะอยู่ซักแนวนะฮะเส้นจิตวิทยาเส้นสีเหลืองนะครับหากหนักๆเนาะก็จะลงมาอยู่ในกรอบเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองสีแดงตอนนี้เป็นกรอบแรกนะครับ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินใน week นี้นะเมื่อวานมีวันหยุดนะครับวันนี้ก็ยังตลาดยังคงคาดการณ์ว่านะครับค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงในวันนี้นะครับดังนั้นยังส่งเสริมทำให้ราคาทองคำนั้นขึ้นไปแตะแนว resistance เดิมเท่านั้นยังไม่ทำให้กราฟนั้นเดินทางเป็น pattern ที่ถูกต้องนะครับแบบนี้นะครับส่วนปลายสัปดาห์เนาะนะฮะส่วนปลายสัปดาห์นะครับตลาดคาดการณ์ว่านะครับค่าตลาดคาดการณ์ว่านะครับค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะกระเตื้องขึ้นดังนั้นนะครับทางเทคนิคของเราที่กระเตื้องทำให้ขึ้นไปแค่ทดสอบแนว resistance เดิมในต้น week นะครับส่วนปลาย week นั้นนะครับส่งผลทำให้นะค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าก็ทำให้ราคาทองคำมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาดังนั้นกรอบการเคลื่อนที่ใน week นี้น่าจะยังคงทรงๆอยู่ในกรอบ sideway ซะมากกว่านะครับใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะฮะสุดท้ายอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ